สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อันนากับคุณพ่อคุณแม่ก็มาที่ห้างแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีคลองสี่อ่าห้างนั้นก็มีชื่อว่า
ค่ะ มาเก็ตฟิลล
มาร์เก็ตวิลเลจวันนี้อันนาจะมาซื้ออะไรคะ
ี Galaxy Tab A แปดค่ะ
Galaxy Tab A แปด ใช่ป่ะ
ค่ะ
เอ แปด ทั้งๆที่มี iPad อยู่แล้วนะแต่ก็อยากได้ใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้คุณพ่อคุณแม่ให้ซื้อเพราะว่าเป็นเงินที่หนูทำไม
อ่าเก็บมา
เออหนูอันนาเก็บเงินเองนะครับ เงินก้อนนี้เป็นเงินที่ อ่าได้เหลือจากการไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้ได้มาเท่าไหร่ละ
ค่ะ อ่า
เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ
เจ็ดพันกว่าบาท
ค่ะ
ตอนแรกตั้งเป้าว่าจะไปซื้อ Flip โฟร์
ค่ะ
แต่เปลี่ยนใจอยากได้อันนี้ก่อนใช่ปะ
นี่แม่ แม่อยู่ร้านตรงนี้เลย
อ่ะไปเราไปดูกันเจอร้านแล้ว นี่นะร้านนี้นะ เจมาร์ท
เนี่ย
อันไหนคะลูก นี่วันนั้นที่อันนามาดูเครื่องนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้มีสีที่ดูในเน็ตมามันมีสีชมพูอ่ะ อันนี้มีปะ
ครับเดี๋ยวเช็คสต็อกให้นะครับ
เออดูดูให้หน่อยนะ
ลูกค้าดูเป็นตัว Wi-Fi หรือว่าใส่ซิม
เป็นตัว Wi-Fi ธรรมดาครับ ลดยังลดหนึ่งพันอยู่ปะ
รถครับ
โอเค โอเคครับ นี่นะอันนา นี่คือ
แล้วที่คุณ
Tab A แปด นะครับ
ว่ามาใส่ของ
Galaxy Tab เอ แปดที่นาอยากได้อันนาอยากได้สีชมพู
แต่ฟิล์มกับเคสยังไม่มาเลย
เดี๋ยว
เรา
เดี๋ยวก็ซื้อไปก่อนแต่ว่าระวังหล่นแตกนะ ต้องรอฟิล์มกับเคสก่อนนะครับ ดีใจไหม
ดีใจ
เดี๋ยวให้เขาพี่เขาเช็คก่อนว่ามีสีชมพูหรือเปล่า
แต่มันเล็กกว่า iPad ใช่ป่ะ อันนี้มันกี่นิ้ว
จริงๆก็น่าน่าจะใกล้เคียงกันนะ
มันจอกี่นิ้วสิบจุดห้า
ก็
iPad เท่าไหร่
ก็เท่ากันแต่ iPad มันเหมือนมีขอบไง
เอออันนี้มันไม่มีปุ่มกด
โอเค อ่ะ
แม่
ตอนนี้เราก็รอพี่เขาเตรียมของอยู่นะ
นับก่อน
ไหนดูเงินอันนาก่อนนี่อันนา
นับก่อนที่มีเจ็ดใบป่ะ
กดมาจากธนาคารนะครับ
หนึ่ งสองสามสี
นับยังไง
่
เออ
ห้าหก เจ็ด
เจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดพันบาทใช่ไหมคะ
พันบาทแต่ทอนสิบบาทใส่กระเป๋าไว้ไปหยอดผมต่อ
โอเค นี่นะ
หนูดีใจแม่
หนึ่งสอง
โอ้ สีชมพูดีใจไหม แต่หนูไม่เสียดายเงินเหรอ เสียดายเงินไหม
แม่ยังเสียดายเลยเนี่ยเสียดายจัง
ได้
อืม
เลย
แต่ถ้าหนูอยากได้อะไรหนูก็เก็บตังค์ใหม่นะ โอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่ถือไว้ก่อนลูก เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวหนูค่อยจ่าย
หนูดีใจ
เดี๋ยวพี่เขากำลังเตรียมอยู่ รุ่นอะไรที่หนูซื้อ
อืมซัมซุง
ซัมซุงรุ่นอะไร Tab
แท็บ
Galaxy Tab เอ
จะ
แปด ใช่ไหม โอเคครับ Tab เอแปด
แม่หนูขอนั่งหน่อยแม่หนูขอนั่ง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ก็บอกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ซื้อให้นะ เป็นเงินที่ อันนาเก็บตังเองนะ จากการเหลือจากไปโรงเรียนนะครับ เก็บมาเป็นปีแล้วใช่ปะ ตั้ง
ปีต้องตอบป้อแบบปหนึ่ง
ตั้งแต่ปหนึ่งนะ ตอนนี้อยู่ปสอง
เก็บมาปีหนึ่ง
อืมจริงๆตอนนั้นมีเป้าหมายคือจะซื้ออะไรลูก
ตอนนุบาลสาม
ซัมซุงกาแล็กซี่
ซัมซุงอะไร
ฟโฟ
Flip โฟ แต่ Flip โฟ แพงมากเนอะ ดูไปดูมาไปเจอรีวิวอะไรไม่รู้เลยเปลี่ยนใจมาซื้ออันนี้เลย
รอ รอนี่ก่อนนะดู
นะ ก็เดี๋ยวรอพี่เขาเตรียมของแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่า สีชมพูจะสวยแค่ไหนนะ
สวยมากอื
นี่นะ เครื่องของอันนาสีชมพูเนาะ ดูหน่อย แล้ว iPad หนูจะเอาไปทำอะไรอะลูก ที่มีอยู่
เอามา วาดรูป
อ่ะ เอามาทำอะไร
วาดรูป
วาดรูปเหรอ อุ้ย จะเปิดแล้วดูสิ โอ้ สวยไหม
เป็น
อ๋อ
ชมพู rose gold
นี่นะ สีชมพู แท็บ A สีชมพูอะไรนะ
โก rose gold วะ
Rose Rose Gold เหรอ
หรือว่าชมพู
ไม่รู้
พิงโก
rose gold สีอะไร
พิงโก
pink gold
อ๋อ
เดี๋ยวเช็คดูรอยรอบเครื่องนะครับ
อ่ะ คุณแม่เช็ค อ่ะ ให้อันนาช่วยดู
ดูสิ
ดูรอย ดูด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง
อืม
โอ้ นี่คือแท็บ A ของอันนาสวยไหมชมพูสวยไหม
ได้เหรอ สวยดี
สวย
นี่มีคำว่าซัมซุงตรงนี้ด้วย
ใช่
ค่ะ
นี่ซัมซุง
โอเคเนาะอ่าโอเคค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองเปิดดูใช่ไหม
แต่รบกวนลูกค้า add ไลน์สะสมคะแนนครับผมกี่บาท
ได้ครับจ่ายเงินแล้วครับ
ประมาณเจ็ดพันบาท
โอเค อันนี้นี่คือเครื่องของหนู
ใช่สีชมพู
สีชมพู
นี
เย่
สว้ ยมาก
สวยไหม สวยเนอะ อ่ะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับเครื่องหน่อยดีกว่า
เฮ้ย เข้ากับเสื้อมาก
ใช่
<laughs>
อ่ะ อันนาครับ อันนารับของไหนดูหน่อย
โอ
โอ้้ ได้แล้ว ดีใจไหมลูก
ดีใจ
นี่พี่เขาแถมอันนี้มาด้วย
ลำโพง
ลำโพง
ลำโพง ลำโพงบลูทูธนะ เดี๋ยวเอาไปลองใช้กัน
ดีใจ
และนี่ก็คือใบเสร็จของอันนานะ ได้ส่วนลดพันหนึ่งจากราคาแปด
ลืมถามเลยว่ามีอะไรแถมว่าจะได้
เก้าเก้า ห้าเก้าเก้าเหรอ เอ๊ะ ทั้งหมดเราจ่ายไปเท่าไหร่นะ
หกเก้าเก้าศูนย์ป่ะ
หกเก้าเก้าศูนย์อ๋อ
จากแปดเก้าเก้าศูนย์
ใช่ใช่ หกเก้าเก้าศูนย์นะ
ดีใจมาก
นี่ส่วนลดไปหนึ่งพันบาท
บานาน่าไม่ลดใช่ไหมแล้วก็มีแต่ Wi-Fi หรือลดเหมือนกันแต่ไม่มี Wi-Fi
Wi-Fi ร้านนี้ก็ลดเหมือนกัน
บานาน่าเหรอ
ใช่ แต่แต่บานาน่าไม่มีตัวตัวธรรมดา
สีชมพู อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้อันนานี่ ภารกิจซื้อ Samsung Galaxy Tab A ด้วยเงินของอันนาก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะก็จะโหลด YouTube เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะ อันนี้ต้องบอกอีกทีนึง เป็นเงินเก็บของอันนาเอง
ค่ะ
พ่อกับแม่ไม่ได้ซื้อให้นะครับ
ค่ะ
อ่า เงินเก็บแต่ถ้าต่อไปหนูอยากได้อะไรอีกหนูต้องเริ่มต้นเก็บใหม่แล้วนะ
ค่ะ
อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้พ่อกับแม่อันนาก็ขอลาไปก่อนนะ ฝากกดติดตามช่องน้องอันนาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะครับ บ๊ายบาย